ครับผมนะสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ก็วันนี้เหมือนเดิมนะครับ มาเจอกันในช่องชีวิตติดหวยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ คนดูทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับมาเจอกันในคลิปหวยฮานอยเหมือนเดิมนะครับ ก็ ช่องผมนะครับ ก็แนวทางการให้หวยนะครับ ก็มีหวยฮานอยนะครับ หวยไทย หวยลาวนะครับ ฝากติดตามนะ ฝากพี่ๆคนใหม่นะครับ และคนเก่าที่ลืมกันไปนะครับ แวะเวียนเข้ามารับชมนะครับ ช่องนี้นะครับก็คือช่องเก่าของผมนะครับ ก็เปลี่ยนชื่อใหม่นะครับสำหรับ วันนี้นะครับมาเจอกันในหวยฮานอยนะครับ ประจำวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ สองห้าหกห้า นะครับ วันนี้นะครับมาดูนะครับ มาดูนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับ ผลเมื่อวานนะครับ ตามที่ให้ไปนะครับฮานอยย้อนหลังนะครับฮานอยปกตินะครับว่าย้ำว่าปกตินะครับ
Okay.
ก็นะครับ ผลนะครับมาดูผลเมื่อวานนะผลเมื่อวานนะครับออกนะครับเมื่อวานออก แปดนะครับแปดหกสองนะครับแล้วก็ สามหกนะครับ แปดหกสองสามหกนะครับ เมื่อวานนะครับเมื่อวานได้เลขนะครับเมื่อวานเลข ที่ได้นะครับก็จะได้เลขเก้าแล้วก็เลขศูนย์นะครับ ก็เมื่อวานนะครับวันที่สิบสี่นะครับออก แปดหกสองนะครับแล้วก็ข้างล่างสามหกนะครับเลขที่ได้สำหรับช่องผมนะครับสูตรผมก็จะได้เลขเก้าและเลขศูนย์นะครับ เมื่อวานนะครับก็จะหลุดไปนะครับเมื่อวานก็จะหลุดไปนะครับ ก็ตามที่บอกนะครับว่าเดินมาดีนะครับเดินมายาวนะครับเดินมาสวยนะครับก็มาหลุด นะครับมาหลุดช่วงนี้นะครับ ตามที่ปรับมานะครับ หลุดไปสามวันนะครับ วันนี้นะครับวันที่สิบห้านะครับมารับชมไปพร้อมกันนะครับว่า จะได้ตัวไหนนะครับ
Okay.
สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับผู้ชมท่านไหนนะครับที่เพิ่งเข้ามารับชมนะเพิ่งเคยเข้ามารับชมนะครับ ก็เป็นการให้แนวทางนะครับแนวทางหวยนะครับ เหมือนเดิมนะครับเหมือนทุกคลิปนะครับก็คลิปทุกคลิปนะครับหวยทุกหวยที่ทำให้นะครับก็มีความเสี่ยงทุกหวยนะครับก็มี ความเสี่ยงนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับก็ไม่ได้แม่นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับ แต่ก็จะวางให้เต็มที่ที่สุดนะครับก็จะปรับให้เรื่อยๆนะครับ ตามสูตรนี้นะครับที่ที่วางมานะครับก็จะมาลงให้ ประมาณ สี่คลิปไปแล้วนะครับถ้าจำได้ถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ นะครับวันนี้วันที่สิบห้านะครับสิบห้าเดือนสองนะครับหกห้านะครับก็เมื่อวานลงให้สองคลิปนะครับลาว ไม่รอดนะครับส่วน ลาวรอดนะครับลาวรอดนะครับ หวยลาวรอดนะครับก็ได้ศูนย์และหนึ่งนะครับก็เข้าเลขหนึ่งนะครับหนึ่งแปดนะครับแต่ว่าฟันไม่เข้านะครับก็คือตัววินไม่เข้านะครับแต่ว่าตัวเด่นเข้านะครับเลขหนึ่งเมื่อวานนะครับ มานะครับวันนี้มาดูนะครับหวยฮานอยนะครับสำหรับวันนี้นะครับจะได้ตัวไหนนะครับวันนี้จะมีนะครับจะมีตัววินมาให้ดูด้วยนะครับ จะเป็นเลขห้าตัวนะครับ มาดูกันนะครับว่าวันนี้จะได้เลขห้าตัวตัวไหนนะครับสำหรับเลขห้าตัวนะครับก็เดี๋ยวจะตัดให้อีกทีหนึ่งนะครับว่าชอบตัวไหนนะครับ จะได้เลขนะครับจะมีเลข เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ มีความเป็นไปได้ที่จะมานะครับ ก็ชอบประมาณนี้นะครับส่วนตัวเด่นนะครับสำหรับวันนี้นะครับก่อนจะไปรับชมนะครับก็ฝาก เป็นกำลังใจนะครับก็กดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันให้ด้วยนะครับจะได้เด้งนะครับจะได้เห็นคลิปนี้เป็นคนแรกๆนะครับ มานะครับก็สูตรนี้นะครับปรับให้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าหลุดนะครับหลุดดูแล้วมันจะเดินไม่ค่อยดีนะครับก็หลุด ปรับมานะครับวันนี้จะได้ตัวเด่นตัวไหนนะครับ หวยฮานอยนะครับย้ำว่าฮานอยปกตินะครับหรือ ท่านไหนนะครับจะเอาไปดัดแปลงนะครับเอาลองไปเล่นเป็นฮานอยพิเศษเฉพาะกิจ อะไรนะครับก็ลองเอาไปดัดแปลงเอาไปลองเสี่ยงลองเล่นดูนะครับ เอาไปรูดวิ่งนะครับสำหรับหวยตัวเด่นนะครับหรือใครมีสูตรจับคู่ก็ตามนั้นนะครับก็ไปจับนะครับ
Okay.
โอเคนะครับตัวเด่นสองตัวประจำวันนี้นะครับ จะได้นะครับจะได้เลข นะครับจะได้เลข สักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะได้เลข สี่นะครับแล้วก็เลข ห้านะครับเด่นสี่และเด่นห้านะครับ สำหรับตัวจับนะครับตัวจับนะครับจะได้ สี่เจ็ดนะครับ สี่แปด สี่เก้านะครับ แล้วก็ ห้าเจ็ดนะครับ ห้าแปด ห้าเก้านะครับ ห้าศูนย์แล้วก็ ห้าหนึ่งนะครับ เหมือนเหมือนหวยลาวเลยนะครับเหมือนหวยลาวคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมชอบนะครับก็ ลองจับมานะครับคิดว่าความน่าจะเป็นนะครับเอาตัวนะครับเอาตัวสามตัวนะครับเราจะได้เลขห้าตัวนะครับแต่ผมเอาเลขสามตัวท้ายนะครับมานะครับก็จะมีนะครับ จะมี แล้วก็ นี่เลยนะครับก็ตามนี้เลยนะครับจะมีสี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่งนะครับห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งนะครับก็ประมาณนี้นะครับหรือใคร ชอบตัวไหนนะครับก็ลองเล่นลองเสี่ยงกันดูได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปหวยฮานอยนะครับก็ฝากติดตามนะครับเป็นแนวทางการให้หวยนะครับเดี๋ยวหวยไทยนะครับจะมาลงให้ดูนะครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครยังไม่มีเว็บเล่นหวยนะครับก็ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนะครับไม่ผ่านเอเย่นอะไรทั้งนั้นนะครับก็ เว็บนี้เป็นเว็บที่ผมเล่นอยู่ด้วยนะครับก็จ่ายมั่นคงนะครับปลอดภัยนะครับมีโปรโมชั่น เยอะแยะนะครับลองไปดูกันได้นะครับก็คลิปหวยฮานอยวันนี้นะครับก็มาลุ้นกันตอนเย็นนี้นะครับก็เฮงๆมันหมาทุกท่านครับก็ประมาณนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ